สวัสดีครับวันนี้ก็ไปอยู่กับรายการล่าท้าผีไปเดิมแล้วครับเราจะไปลงไปเอ่อต่อใต้ท่อระบายน้ำนะครับ นี่นะครับอ้อมกอด แห่งความรัก ไปครับ
นี่ตัวอะไรอ่ะ
เราก็มาเจอเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ
เฮ้ยเอา โอ้กอดเลยกันที่พระผมกอดผมกอดอยู่ผมกอด
เนี่ยครับ
กอดกูหน่อย
ไม่อยู่แล้วพี่ใครที่กล้อง
ผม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 
พี่ล็อบบี้
การผู้มีชีวิตรอดนะฮะ
ดีไหม อัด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 ได้อัดอัดได้แบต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 
มาพูดหน่อยมา
แบตแบต
มาพูดหน่อยมา
อันนี้พี่อัดอยู่ปะ
อัดอยู่อัดอยู่อัดอยู่
โอเคโอเค นี่นะครับเราก็เหลือกันแค่นี้แค่ผู้รอดชีวิตสองคน มันใช้ยังไงวะ ไปดีกว่าไปดีกว่า ไม่ปลอดภัยใช้ก่อนไม่ได้